ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีประชาชนข้าราชการที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดจำนวนมากได้เดินทางมายื่นเอกสารและแสดงเหตุผลความจำเป็นในการขอรับหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดซึ่งจังหวัดจันทบุรีได้เปิดให้บริการอำนวยความสะดวกโดยนายอภิชาติโพภาทะผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีนำเจ้าหน้าที่ให้บริการเป็นการบริการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อให้ประชาชนที่มีความจำเป็นเดินทางไปต่างจังหวัดได้แสดงเหตุผลและขอหนังสือรับรองแต่ถ้ามีภูมิลำเนาอยู่อำเภออื่นก็จะให้ไปขอที่ในอำเภอนั้นๆส่วนการที่จะเดินทางเข้าจังหวัดอื่นเป็นอำนาจของจุดคัดกรองแต่ละจังหวัดปลายทางทั้งนี้ได้แนะนำผู้ที่มาขอหนังสือรับรองเดินทางออกจากจังหวัดจันทบุรีไปยังจังหวัดอื่นด้วยเหตุผลความจำเป็นทุกคนต้องติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะและไทยชนะสำหรับการออกหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีเป็นการให้บริการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าส่วนวันอื่นๆที่มีความจำเป็นจะเดินทางไปต่างจังหวัดสามารถที่จะขอหนังสือรับรองได้ที่นายอำเภอหรือเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคตามที่นายอำเภอมอบหมายส่วนผู้ที่เดินทางเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ขอเอกสารรับรองการปฏิบัติงานจากหัวหน้าหน่วยงานถ้าเป็นภาคเอกชนให้ขอได้ที่นายจ้างเจ้าของบริษัทหรือเจ้าของสถานประกอบการ